เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาการโดนโกงจะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น DP7 เพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เครดิตเยอะ ID อัปเดตทุกวันซื้อขายได้ชัวร์ 100%สำหรับใครที่อยากซื้อรหัสเทพๆติดต่อเพจได้เลยเพจแท้มียอดไลค์50,000 ขึ้นไปลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสวัสดีนะครับผมนะผมก็จะไปเล่นฮีโร่ใหม่นั่นเองนะเหอนิดหน่อยนะฮีโร่ใหม่เข้ามานะฮีโร่น็อตนั่นเองนะครับผมนะก็จะไปเล่นในโหมด1-1นะครับผมนะเรามาลองดูกันว่า ผมเจอตัวอะไรนะในโหมด1-1 หูไอ้เหี้ยฟอร์เรนว่ะไอ้เหี้ยเทพ1-1เจอกับตัวใหม่ โอ้ตื่นเต้นแล้วกูตื่นเต้นแล้วกู โอเคนะตอนนี้มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ โอเค กด1-1ต้องเอาของลงครับผม โอ้ ไอ้เฮ้ย ไหวเปล่าเนี่ย ฟอร์เรนได้เทพ1-1เลยนะเนี่ย แล้วคือตัวผมต้อง ไม่รู้อ่ะตัวผมมันโกงเปล่าวะ <laughs> โอเค ไม่รู้ว่าคือตัว มันโกงเปล่าวะผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ มันดูเหมือนจะไม่โกงนะแต่เล่นดีๆไม่ก็โกงนะฮะเอาช็อตไปดีช็อตไปดีเอาหนีหนีหนี ปล่อยมันเก็บเลือดไปฮะเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนตีคลิป อู้เจนเจนเลือดนี่ไงแดดไปอู้เจนเจน กูใส่ skill มึงตั้งเยอะมึงเลือดลดแค่ข้อเดียวเองเหรอวะ เออช็อตไล่เอาผมไล่ช็อตอุ้ยเคลียร์คลิปก่อนมันแอบพุ่ม เอารองเท้ากันเวทเหรอ ผมจะออก ตัดเลือดก่อนเลยก็แล้วกันนะฟอร์เรน ไอ้คลิปผมเฟียวสี่ละ เอาช็อตนะช็อตนะช็อตนะเอาผมก็มี ulti เอาผม ulti เลย อะไรเรียบร้อยฟอร์เรนระยะประชิดเหรอโดนช็อตเฮ้ยเชี่ยเออสวย first blood ไปฮะฟอร์เรนเข้ามาล้ำแม่งผมก็กด ulti เลย ซึ่ง ulti มันสามารถที่จะ combo กับ skill หนึ่งได้นะครับผมอันนี้คือผมรู้ละ เนาะมันก็แล้วแต่จังหวะที่เราจะใช้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไม่มีคนคอมเมนต์ไม่ใช่หรอก เฮ้ย จุกหนียังไงล่ะวู ตามพี่ไม่ทันหรอกน้อง เก็บ stack ครับผม ดึงกลับมาโอเคช็อต ช็อตปับ ช็อตเฮ้ยเฮ้ยไปรู้สึกว่าไม่เข้าแล้ววะ ไปเลยเพื่อนเออ combo skill หนึ่งไอ้เฮ้ยไม่เข้าเลย มาดิ อ๋อไอ้เหี้ย skill พลาดชิบหายละ อะไรอะไรอะไรเฮ้ย เฮ้ยมาดิโอ้โหเหี้ยมันเบียก skill ไอ้สัสเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมรู้สึกว่าเริ่มตึงๆแล้วอ่ะไอ้เหี้ย ใจเย็นครับผม ออกนี้เลย เฮ้ยมันอยู่ในพุ่ม มาดิ โอ้โหเหี้ยมันโอ้มันระเบิดก่อน skill หนึ่งไปไม่ทันโอ้โหเรียบร้อยกูโอ้มันลำมาก เสียป้อมแล้วครับไอ้เหี้ยผมไม่ประมาทละ แม่ง เกมเราตามแล้วช็อตเนี้ย อ้าว ช็อตนะช็อตนะเฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย โอ้โห ค่อยๆเล่นครับผมค่อยๆเล่น โหแค่นี้กูก็จะ damage มึงไม่เข้าแล้วมึงจะออกกันเวทมาอีกเหรอ ดูดิ ไอ้เคียนี่แม่งเหลี่ยมเลยครับไม่ยอมเคลียร์ creep มันไม่ใช่มันกะจะไม่ผมได้ตังค์ฮะ อยู่ในพุ่มแน่เลย นั่นไงกูว่าละ ไอ้เคียเหลี่ยมไอ้สัตว์ เฮ้ย skill ไม่ไปโดน stun เฮ้ยเอ้าไอ้เคียไกลเกินโอ้กะว่าจะจุกหนีชิบหายละ โอ้ยเคียมันเดิน เฮ้ย flicker โอ้ โหดีนะ skill มัน cooldown ไอ้เหี้ยแม่งไม่ไหวเหรอตัวผมแพ้ทางหรือวะ โอ้มันออกทอยมาแล้วฮะแค่นี้กู skill มึงไม่เข้าแล้วเพื่อนมึงยังจะออกมากันกูอีก เฮ้ยใจเย็น ส่ง ulti ไปปุ้ง ไม่เข้าเลย <laughs> damage กู combo เซตดึงยังทำอะไรไม่ได้เลยอะคือแบบ damage ไม่เข้าเลยชิบหายเอ้ย มันจะออกอะไรต่อเนี่ย ช็อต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 เคลียร์ creep เคลียร์ creep นี่เคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อนเฮ้ยมึงจะเล่นจบเลยเหรอเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ยกูจะตาย ulti โอ้โห ไอ้เหี้ยคือแบบโดนเข้าแล้วไปชิดตัวแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยวะ เกิดทันปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีมาแล้ว โอ้โห เอาอะไรหนีหนีหนีกูหนีไอ้ผม skill ไม่เข้าเร็วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์ creep ก่อน เคลียร์ creep มาดิกวนตีนะกวนตีเออสวยมึงยังไงมึงยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เหี้ยดีนะมันหนี ถอยก่อนถอยก่อนไอ้เหี้ยไม่เข้าเลยชิบหาย damage ไม่มีเลยตัวนี้คือมันเล่นยากนะ คือมันถ้าเล่นดีๆมันโกงมากนะครับผมแต่ถ้าเล่นไม่ดีก็อย่างที่เห็นนะอย่างเหมือนผมเนี่ยไอ้เหี้ย damage ไม่มีเลยคือมันต้อง combo ให้โดนแบบ perfect ทุกอย่างอ่ะเข้าใจปะ skill 1 skill 2ให้ perfect อ่ะ แล้ว ulti perfect ถ้ามันพลาดสักหนึ่ง skill นี่คือแบบ damage ไม่มีเลยนะฮะ เฮ้ยอย่าทำกู มาดิ อ้าวโดน stun กูโอ้โหช็อตโดนช็อตโอ้โหแรงอยู่เนี่ยป่ะถ้า combo ถูกนะมันจะแรงอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่สามารถที่จะจบด้วย combo เดียวตายนะครับผมนะอ้าวอ้าว อ้าวเรียบร้อย flicker ไป skill 2กูรู้มึงจะลำกูไม่ให้มึงตั้งตัวหรอกน้อง เนี่ยว่าคือถ้าเรา combo แบบเป๊ะๆนะครับ damage มันจะแรงมากนะแต่ว่าถ้าเรา combo แบบไม่เป็นหรือ combo แบบพลาดๆผิดๆโดนๆเงี้ยไอ้แค่ damage ขาดมากนะครับผมนะฮะ โอเค โอ้โหแล้วกูเป็น mage ได้ดันป้อมช้าด้วยไอสัตว์ ของเวทออกอะไรดี มันแอบในพุ่มอีกแล้วเหรอ นั่นไงกูว่าละไม่คิดว่าเราก็เกิดแล้วด้วย มาดิ กวนตีเลยนะ ไอ้เหี้ยไม่โดน เอาโอ้ยไอ้จุกหนีไอ้สัตว์จุกหนีเอ้า <laughs> มันจุกมันเข้าบ่อแล้วน้อง skill โดน โอ้โหไม่ตายชิบหายแล้วกูจะตายแทนปะเนี่ยเอายังไงยังไงเอ้าโอ้ยนิดเดียว โอ้ยเฮ้ยถอยก่อนนะมันเก็บเลือดอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยกู skill พลาดเมื่อกี้ผมพลาดหลายชุดหลายช็อตมากเลย เอาอันนี้ดิ ผมไปออกร้านล้างสถานะมาเฉยเลย item roam โอ้ดูมันออกโอ้โหกันเวทดาบกันเวทด้วยฮะ โอ้โหเฮีย item roam กันเวทอีกเพิ่มเกาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยช็อต เก็บ stack ครับผมเก็บ stack ฮะพยายามใช้ skill ให้มันเก็บ stack นี่แหละได้แน่ถ้าโดนนะ ช็อตไปดิอู้ปล่อยไปช็อตนะปล่อยไปช็อตเอ้ยนี่มาถึงก็ลาก skill หนึ่งมาดิมาดิครับ เฮ้ย flicker ตามมาดิยังไงอ่ะโอ้โหเขาเรียกสายต่อนะครับผมเห็นปะถ้าเราต่อจนแบบ damage มันมีอ่ะเขาเรียก combo เก็บ stack ไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยเอ้าเชี่ยมันขายของทิ้งหมดเลย มันจะทำอะไรมันจะทำอะไร ไม่รู้ไม่รู้ไม่สนดันป้อมก่อนตอนนี้ มันจะทำอะไรวะ โอ้มันซื้อของใหม่ฮะมันจัดเซตใหม่แล้วมึงออก มึงเอาภาษามาเพื่ออะไรวะ ถ้าออกเซตใหม่อย่างงี้มันไม่มีของการเวทอย่างงี้ผมสามารถ combo มันช็อตเดียวตาย ulti รอเลยครับผมอย่างงี้ มาพอดีเป๊ะเลยเพื่อน เคลียร์ไปตาย เฮ้ยโอเคตายอยู่ ขนาดมันไม่ได้ออกกันเวทเลยเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยไม่สน อ้าวมึงพลาดเองนะเพื่อนมึงพลาดเองนะ ผมดันจบเลยครับผมอย่างงี้ขายของทิ้ง ออกตีเร็วเวทแล้วก็ อันนี้มา เรียบร้อยชนะ ทันปะวะ เฮ้ยทันดิต้องชนะ เรียบร้อย ชนะฟอร์เรน โอ้อย่างเอาอะฮีโร่ใหม่ชนะฟอร์เรนชนะเทพ1-1ได้คิดดู คือมันต้อง combo ให้แบบเป๊ะๆนะครับผมสำหรับฮีโร่น็อตตัวนี้นะฮะ เขาเรียกว่าถ้าพลาดไปสักหนึ่ง combo นี่คือหรือหนึ่ง skill นี่คือ damage มันไม่มีเลยนะนี่คือสาเหตุที่ผมบอกมันเล่นยากนะครับผมนะฮะ โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม bye ก็รอเข้าฮีโร่รอเข้าไทยก็ลองเล่นกันดูได้นะฮะ หรือไม่ก็โหลดเซิร์ฟ beta มาลองเล่นกันดูได้ฮีโร่นี้นะครับผมนะถ้าไม่เชื่อที่ผมพูดนะก็ลองเล่นกันดูนะฮะเอาเป็นว่า bye ผมเจอกันในคลิปหน้ากันแล้วกัน bye